มาดูกันต่อนะครับในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับ ในครึ่งเวลาแรกนั้นทางด้านของทีมดงอีจานนะครับ ยิงประตูขึ้นนำไปก่อน1-0นะครับ มาดูกันว่าทางด้านของทีมโนนดินแดงมิตรภาพนะครับจะยิงประตูตีตื้นได้หรือเปล่านะครับ อีก35นาทีในครึ่งเวลาหลังครับเริ่มครับ เปลี่ยนแปลงผู้เล่นทั้งสองทีมนะครับ แต่ว่าทางด้านของรูปเกมจะเป็นยังไงครับ ในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับฟาวครับ
จันอินเร่งเสียงขึ้นอีกนิด เร่งกับ
ลง1 2 3 4ลง ลง นะครับนักกีฬาได้รับบาดเจ็บนะครับ ลง1 2 3 4ลง ทดสอบลงโอเคครับเอาแบบแน่นๆครับ ลงทดสอบ1 2 3 4ทดสอบลงโอเคครับนี่ หน้าประตูครับ จะยิงไกลหรือจะเล่นลูกสูตรยังไงครับ ทางด้านของดงอีจาน FC ครับลุ้นประตูที่2ครับลูกนี้ ยิงอัดเข้าไปเลยครับแต่ว่าติดกำแพงอยู่ครับ ทางด้านของโดนดินแดงมิตรภาพนะครับมองหาเพื่อนแล้วครับจ่ายขึ้นไปมาตรงกลางติดอีกแล้วครับ เนี่ยครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่า ในแดนหน้านี่ของทีมโนนดินแดงไม่ได้เล่นเลยครับจะโดนประกบติดหมดนะครับ จะแก้ยังไงครับกับ เอาบอลมาเล่นทางด้านของ ด้านหลังก่อนครับเน้นชัวร์ครับเอามาแล้วครับทางด้านของโนนดินแดงหมายเลข10เปิดขึ้นไปให้กับผู้เล่นของปีกซ้ายครับ ล้ำหน้านะครับ น่าจะเช็คลายผิดพลาดนะครับ กรรมการนะครับไลน์แมนนะครับ วิชยุทธรักอู่นะครับ เป็นนักศึกษาของวิทยาลัยเทคนิคนางรองของเรานะครับ หนุนขึ้นมาครับที่หน้าประตูครับ ยังไม่ผ่านครับหมายเลข5เล่นชิงกันโอ้โหนิดเดียวนะครับ ครับพรพินิจกับอดุลนะครับนี่จะเล่นกันแบบ วันทูแบบเร็วๆนะครับแต่ว่ายังไม่ผ่านครับมาอยู่ที่12ครับ ท่านอาจารย์ชัยรัตน์บุญมีนะครับ บางบอลแล้วก็ น่าจะได้ฟาวล์ครับ เล่นไปแล้วครับทางด้านของโนนดินแดงครับอยู่ที่แบ็กซ้ายครับเปิดขึ้นไปข้างหน้า หักอกเก็บไปได้ครับหมายเลข10จะวิ่งไปเอาบอลครับแต่ว่าหมายเลข19ของดงอีจานครับสกัดออกด้านข้างก่อนนะครับ ค่อนข้างจะฮึกเหิมนะครับทางด้านของโนนดินแดงครับนี่ ที่เข้าไปเรื่อยๆครับ หมายเลข12นะครับจัดบอลไม่ดีครับดงอีจาน พลิกมาได้ครับแก้ไขสถานการณ์ดีครับจะเปิดขึ้นมาแต่ว่ายังติดผู้เล่นของโนนดินแดงครับ โอ้โหบีบขึ้นมาสูงพอสมควรนะครับนี่กะว่าจะ น่าจะเริ่มคุมเกมนะครับ ต่อบอลกัน 1-2 ครับไม่มีใคร เล่นมาครับ เซตกันใหม่ครับ 1-2 ครับตรงกลางครับ12ครับท่านจารย์ชรัตน์บุญมีครับนี่ โอ้โหโดนสกัดมาครับแต่ว่ายังเข้าทางผู้รักษาประตูนะครับ เล่นกันแปะ 1-2 ครับเติมผู้เล่นกองกลางเข้าไปอีกนะครับทางด้านของโดนดินแดงครับ น่าจะเริ่ม คุมตรงกลางแล้วก็ค่อยๆเจาะจากซ้ายขวาครับ ในช่วงต้นเกมนั้น ลองมาดูกันครับครึ่งเวลาหลังครับ ดงอีจานเปิดขึ้นมาเร็วครับ ลักษณะของการเล่นของทีมดงอีจานนั้นจะเซตบอลกันไม่เยอะครับแต่ว่าบอลจะไปถึงหน้าประตูเร็วมากครับ ดังนั้นประมาทไม่ได้เลยครับเริ่มต้นกันใหม่ครับที่ กองหลังนะครับเซตกันใหม่ครับ43ครับอยู่ที่บอลครับ หมายเลข12ครับเคาะกลับคืนครับ จังหวะยังพอดีอยู่ครับ20ปีกซ้ายครับปีกซ้ายจะเล่นครับจะไปต่อได้บอลออกนะครับเป็นลูกทุ่มของดงอีจานครับ ช่วงต้นครึ่งเวลาหลังนะครับ สกอร์ยัง1-0อยู่ครับยังไม่ขยับหนีไปไหนครับ โนนดินแดงมิตรภาพครับล็อกไปสวยครับลูกนี้หมายเลข10มองไปที่ประตูครับจะกระชากไปเองครับเอายังไงครับลูกนี้เปิดมากลางประตูหมายเลข12ยิง ไม่โดนครับ ถ้าโดนก็มีโอกาสครับ แต่ว่าหมายเลข10นั้นทำเกมขึ้นมาอย่างสวยงามเอาเปิดขึ้นมา กาลายแมนครับ ยกธงแล้วครับ พระนาถพงศ์สรราชนะครับนี่เป็นคุณครูนะครับ พละของวิทยาลัยเทคนิคนางรองของเรานี่เองนะครับสายตายังดีอยู่ครับ เอาละครับเปิดเกมขึ้นมาครับนี่ หลุดไหมครับหมายเลข10ครับโอ้โหหมายเลข10ไปที่บอลทำไม่ทันครับ กระชากไปครับแต่ว่ายังได้อยู่ครับนี่ทักษะดีมากครับ หมายเลข12ครับหมุนบอลกลับมามองหาเพื่อนหมายเลข1ครับแต่ว่าดงอีจานเนี่ยวิ่งมาเป็นแบบ โอ้โหติดเร็วมากครับ แล้วก็เป็นบอลของดงอีจานครับสกัดขึ้นมายังอยู่ที่ผู้เล่นกองกลางครับพลิก1 2จ่ายออกไปที่แบ็กซ้ายครับ โอ้โหนะครับ ค่อนข้างจะนิ่งนะครับแล้วก็ไปเรื่อยๆครับที่แบ็กซ้ายครับแบ็กซ้ายจ่ายทะลุมายังไม่ผ่านโนนดินแดงครับ รู้สึกในช่วงของครึ่งเวลาหลังนั้นนะครับทางด้านของโนนดินแดงนั้น จะเริ่มที่จะเซตในแดนหลังได้ชัวร์หมายเลข10ครับหมายเลข10ล็อกไปยังไงต่อครับแล้วก็ยิงลูกนี้โอ้โห หลายจังหวะนะครับพยายามจะหาโอกาสเน้นๆนะครับแต่ว่าบอล มันออกหลังไปครับยังไม่เป็นประตูนะครับ เซตเกมกันใหม่ครับทางด้านของนกอีจานครับผู้รักษาประตูตั้ง บอลครับมองหาเพื่อนไม่มีใครครับ จ่ายเข้ามาติดนิดหนึ่งครับหมายเลข12แต่ว่าบอลยังไปเข้าทางผู้รักษาประตูครับ21ครับรับบอลกับเพื่อนครับจ่ายไปที่ตรงกลางครับแล้วก็ล็อก1ล็อก2ยังได้อยู่ครับ เล่นสั้นๆกันแต่ว่า จ่ายไม่ดีครับ บอลอยู่ที่โนนดินแดงครับโนนดินแดงจับลูกนี้ บอลหลุด มาครับแต่ว่ายังแก้ไขสถานการณ์ได้ดีครับผู้รักษาประตูคืนให้กับหมายเลข12ครับ12จ่ายตรงกลางครับนี่ อัดกันเยอะครับ หมายเลข10ครับ วันนี้ค่อนข้างที่จะติดติดขัดขัดนะครับนี่ โอ้โหนะครับ ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับกับหมายเลข10ครับอาจารย์พลกฤษ ปกติจะพริ้วนะ นะครับทางด้านของข้างสนามนะครับตรงอีจานก็เตรียมจะเปลี่ยนแปลงผู้เล่นนะครับ เดี๋ยวรออีกหนึ่งจังหวะก่อนนะครับ12ครับท่านอาจารย์ชัยรัตน์บุญมีครับ เป็นครูในเทคนิคนางรองอ้าวลูกนี้ยังไงครับ โอ้โหมุมนี้เหมือนจะจ่ายพลาดนะครับแต่เป็นการส่งนะครับผู้รักษาประตูจ่ายขึ้นมายังอยู่ที่ กองกลางครับนี่ ลงมาแพ็กเกมใหม่ครับ มาที่แบ็กซ้ายครับ20จับบอลได้จ่ายตรงกลางครับ เริ่มจะโล่งนิดหนึ่งครับ43งัดบอลขึ้นไปให้กับหมายเลข10หมายเลข10ไปแล้วครับแต่ว่าโดนผู้เล่นของดงอีจานเข้ามากดดันครับยังล็อกได้อยู่ครับ ยังโอ้โหยังไปได้อีกครับหมายเลข10ของโนนดินแดงไปได้อีกครับไปเรื่อยๆครับและจ่ายที่หน้าประตูครับเอ้า1-1ประตูยิงลูกนี้โอ้โห เน้นๆครับ เป็น1-1นะครับ โอ้โหลูกนี้หมายเลข10ของโนนดินแดงมิตรภาพนะครับยอดเยี่ยมมากๆครับ อาศัยความสามารถเฉพาะตัวแล้วก็จ่ายมาให้เพื่อนหน้าประตูครับบริเวณกรอบเขตโทษนั้น ยิงได้อย่างเฉียบคมมากครับสามเหลี่ยม1-1นะครับมิตรภาพโนนดินแดงมิตรภาพกับ ดงอีจาน FC ครับ โอ้ครึ่งหลังมาดีครับทางด้านของโนนดินแดงครับ ฮึกเหิมมากครับ แต่ว่าดงอีจานก็ น่าจะเป็นประเภทเครื่องร้อนช้าครับค่อยๆที่จะทำเกมนะครับเหมือนในครึ่งเวลาแรกหรือเปล่าครับเอาละครับ รู้สึกว่าทางด้านของโนนดินแดงครับนี่จะ เก็บบอลไว้ได้กับ ผู้เล่นฝ่ายตัวเองมากยิ่งขึ้นและจะจ่ายทะลุครับแต่ว่า <laughs> โดนสกัดออกด้านข้างนะครับหมายเลข14ของดงอีจานครับ1-1ครับ ถึงเวลาแรกนั้น 1-0 ตอนนี้1-1ครับโนนดินแดงกับดงอีจานครับจ่ายมาที่ผู้รักษาประตู เอาละครับจ่ายไปที่แบ็คขวาครับ ค่อนข้างจะดันขึ้นสูงนะครับล็อกหนึ่งจังหวะแต่ว่าโดนผู้เล่น ดงอีจานมา แย่งบอลนะครับแต่ว่าโดน ออกด้านข้างไปครับเป็นลูกทุ่มของโนนดินแดงมิตรภาพ นะครับเซตบอลกันใหม่ครับสกอร์อุ่นใจแล้วครับ แบบนี้สกอร์มิตรภาพแน่นอนครับกระชับมิตร แต่ว่าดูจากการเล่นและก็ความมุ่งมั่นของผู้เล่นแล้วน่าจะไม่หยุดที่สกอร์นี้นะครับ ทั้งสองทีมนั้น ต่างก็หวังจะทำผลงานในการอุ่นเครื่องให้ดีที่สุดนะครับเพื่อเรียกความมั่นใจนะครับ เอาละครับ1-1 นะครับเสมอกันอยู่ครับหมายเลข13เคาะกับหมายเลขกองกลางครับจ่ายขึ้นมาครับอ้าวหลุดมาแล้วครับจะหลุดไม่หลุดครับยังโดนสกัดออกด้านข้างนะครับหมายเลข11เมธานะครับของทางด้านดงอีจานนะครับ โดนสกัดออกด้านข้างไปนะครับเปลี่ยนแปลงผู้เล่นนะครับหมายเลข24ครับโนนดินแดงครับน่าจะมาพักก่อนนะครับ24พักนะครับ โนนดินแดง นะครับ แล้วก็ส่งผู้เล่นนะครับ ไม่มีหมายเลขนะครับเตรียมอยู่ข้างสนามแล้วนะครับ ในการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นนะครับกติกาใหม่นั้นนะครับสามารถที่จะเดินออกด้านข้างสนาม ได้เลยนะครับ เอานะครับลูกนี้ได้ตั้งป้องง้างโอ้โหยิงครับ โอ้บรรยายไม่ทันครับจังหวะมันเร็วนะครับจับบอลได้สวยงามครับแต่ว่าขาดแค่ประตูแค่นั้นเองครับ โอ้นะครับชั่วพริบตาครับเกือบขึ้นนำ2-1นะครับ สวยจริงๆครับถ้าเข้า นะครับ เอาเล่นกันใหม่ครับยังติดติดขัดขัดอยู่ครับกองหลังสกัดมาได้อยู่ที่หมายเลข12จารย์ใจรัตน์ครับ จะเปิดขึ้นไปนะครับแต่ว่าโดนผู้เล่นของดงอีจานนะครับประกบไม่ได้ดีครับบอลไม่ถึงเพื่อนครับ จ่ายมาแล้วครับจะหลุดไม่หลุดไม่หลุดครับ20แบ็กซ้ายหนุนขึ้นไปครับหมายเลข10ตัวเก่งครับเนี่ยเป็นปีกซ้าย26ครับหนุนขึ้นไป ได้ไม่ได้ครับ13 13จะเล่นครับแต่ว่าโนนดินแดงมาทันก่อนครับ นะครับมาครับจ่ายขึ้นมาที่หมายเลข1ครับ หมายเลข1ครับเล่นกับเพื่อนนะครับ อยู่ที่ด้านซ้ายครับ โอ้ชิงกันสวยงามครับแล้ววิ่งขึ้นไปครับหมายเลข10ไม่ได้บอลนะครับทางด้านของดงอีจานจะเปลี่ยนแปลงผู้เล่นหรือเปล่าครับ นะครับ ดงอีจานเล่นขึ้นมาครับโอ้โหปล่อยบอลมาแล้วก็ พลิกมาเล่นครับแต่ว่าจ่ายไม่มีผู้เล่นวิ่งมานะครับ เข้าทางผู้รักษาประตูครับ อาจารย์ขุนจับบอลแล้วก็ตัดสินใจเปิดยาวๆครับไปที่กลางสนามครับติดผู้เล่นดงอีจานครับ43ครับโอหมายเลข5ครับหมายเลข5จ่ายขึ้นไปในแดนหน้าครับอ่ะแล้วก็ยิงลูกนี้ผู้รักษาประตูโอ้โห ผ่านไปเลยครับ จังหวะการเล่นขึ้นมาของดงอีจานครับ ชิงกัน 1-2 อย่างรวดเร็วแล้วก็ยิงผ่านมือผู้รักษาประตูเข้าไป2-1นะครับ ขึ้นนำไปอีกครั้งครับดงอีจาน FC นะครับ ผู้เล่นหมายเลข13นะครับวีรวุฒินะครับ ยิงไม่ได้แรงนะครับแต่เล่นทิศทางนะครับผู้รักษาประตูปัดไม่ถึงครับ 2-1 ครับ โอ้โหเพิ่งตีเสมอได้ครับโนนดินแดง ดูกันต่อครับ จ่ายผิดพลาดครับมาแล้วครับที่ฝั่งขวาหมายเลข5ครับหมายเลข5เดียวกับผู้รักษาประตูแต่ว่ายิงไม่ดีครับ โอ้โหน่าเสียดายครับ พูดง่ายๆเหมือนส่งให้ผู้รักษาประตูเลยครับ ตั้งใจว่าจะยิงให้เข้าครับแต่ว่าเหลี่ยมที่เท้าที่โดนบอลนั้นไม่ดีครับต้อง ลุยกันต่อไปครับพรพินิจครับผู้รักษาประตูออกมารับบอลครับแล้วก็จ่ายไปที่หมายเลข12ครับ เริ่มกลับมาปั่นป่วนอีกครั้งหนึ่งครับโนนดินแดงครับ ไม่ฟาวนะครับกรรมการบอกว่าเป็นลูกทุ่มของทีม
ทีมอะไร จะไม่ยกธงไหม
มิตรภาพนะครับ ลูกนี้น่าจะเป็นจังหวะ เป็นลูกทุ่มของทีมดงอีจานครับ นะครับ ดงอีจานเริ่มพับสนามบุกอีกครั้งหนึ่งครับ วางหมายเลข8ครับ ชิงกันได้อยู่ครับ จ่ายลงนี้โอ้โหนะครับ โอ้ น่าจะ ตั้งใจจะให้เพื่อนนะครับแต่ว่าอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้านะครับก็เลยตัดสินใจหยุดเล่นนะครับ ก็ เป็นลูกตั้งเตะจากจุดเกิดเหตุนะครับ กรรมการค่อนข้างที่จะเข้มข้นนะครับวันนี้ วงศกรคุยทวีจรนะครับก็ ผ่านมาหลากหลายสนามแล้วนะครับวันนี้ก็ได้รับเกียรติอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อครับที่แบ็คขวาครับจ่ายมาแล้วครับเล่น 1-2 กับกองกลางมองหาเพื่อน อยู่ที่หมายเลข12ครับเล่นบอลออกด้านข้างไปครับเป็นดงอีจานครับได้เล่นลูกทุ่ม จับบอลได้ครับเปิดขึ้นมาหน้าประตูแต่ว่าไม่พร้อมเล่นครับ โอ้โหไม่งั้นอาจจะพลิกแล้วก็เข้าไปทำประตูก็ได้ครับ มาแล้วครับหมายเลข43จ่ายมาที่หมายเลข12ครับแต่ว่ายังติดผู้เล่นครับกรรมการไม่ว่าอะไรนะครับ เป็น ล็อกหนึ่งมาแล้วครับหมายเลข5จ่ายขึ้นไปที่หมายเลข6ครับ6 6 6ยังได้อยู่จ่ายไปตรงกลางครับแต่ว่าติดผู้เล่นของโนนดินแดงครับ หนึ่งชิงกันครับจ่ายมาที่12ครับ12จับบอลได้แล้วก็จ่ายที่10ครับเอาหลุดไปแล้วครับ10กรรมการไม่ว่าอะไรครับ10 10 10ไปที่หน้าประตูครับแต่ว่าโดนผู้เล่นของ ดงอีจานครับเข้ามาสกัดไว้ได้ครับไม่งั้นอาจจะมีลุ้นหลุดเดี่ยวนะครับ ครึ่งเวลาหลังนะครับ เป็นลูก เตะมุมนะครับลูก corner นะครับ อยู่ที่12นะครับการชัยรัตน์นะครับอ้าวมีเพื่อนหมายเลข43มาครับ เปิดขึ้นไปหน้าประตูครับโอ้โห นะครับถ้าผ่านผู้เล่นกองหลังไปเมื่อกี้มีลุ้นเหมือนกันนะครับแต่ว่าตัดสินใจ เตะออก มองออกด้านข้างไปก่อนนะครับเป็นลูกตั้งเตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับของทีมโนนดินแดงมิตรภาพ ในช่วงบรรยากาศเย็นๆนะครับบรรยากาศกำลังดีนะครับแต่ว่า น่าจะเริ่มมืดๆลงมาเรื่อยๆนะครับ ไม่ทราบว่าจะ ทำการแข่งขันในเวลาจบหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเกมก็ดำเนิน การไปในครึ่งหลังก็ น่าจะผ่าน15นาทีไปแล้วครับเหลืออีก20กว่านาทีนะครับ เปิดขึ้นมาหน้าประตูครับยังเล่นได้อยู่แต่ว่า ตั้งใจจะเล่นบอลครับผู้เล่นของโนนดินแดง นะครับโดนบอลออกด้านหลังไปเป็นลูกตั้งเตะจากหน้าประตูของดงอีจาน FC ครับ